ไม่แปลกไม่แปลก ตอนเมื่อก่อนนะไม่ดังอ่ะคนดู600-700คนไม่เห็นมาพูดมาอะไรบ้างเลย พอดังหน่อยนี่เลย เมื่อก่อนก็ด่าแบบนี้ไม่ใช่ไม่ด่าแบบนี้เมื่อก่อนก็ด่า พี่อาจารย์นะบอกเขาบอกเลยเขาไม่กลัวนะตายเขาก็ไม่กลัว ติดคุกเขาก็ไม่กลัวพี่ก็เหมือนกันพี่ก็ไม่กลัวเหมือนกัน รอดไม่รอดยังไม่รู้อะแต่ไม่กลัวเหมือนกัน มาเถอะ ได้หมดอะ ตามเหตุตามปัจจัยอะ ถ้ามันจะเจอวิบากกรรมก็ให้มันเจอไป ไม่ได้สะออนเลย ตามนั้นอ่ะอาจารย์พูดไว้ยังไงพี่ก็เป็นอย่างนั้นแหละเมื่อวานเนี่ย เหมือนกัน ไม่ได้กลัวอะไรเลย ถ้ากลัวไม่มาอยู่ตรงนี้หรอกจ้า บอกก่อน ถ้ากลัวไม่มาอยู่ตรงนี้หรอกจ้า ถ้าการที่เรายืนตรงตามธรรม แล้วมันต้องกลัวอะไรนะ ก็แสดงว่าธรรมนั้นที่อาจารย์สอนมามันผิด แสดงว่ามันผิดมาตั้งแต่แรกแล้ว มันผิดมาตั้งแต่ 2,500 กว่าปีแล้ว เพราะฉะนั้นที่อาจารย์ทำเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องธรรมต้องย่อมคุ้มครองพระพุทธธรรมเสมอจำเอาไว้ ไม่มีใครทำอะไรอาจารย์ได้คอยดูสิ พี่รู้พี่อยู่กับอาจารย์นะพี่รู้อาจารย์ยืนตรงตามธรรมเสมอทุกอย่างทุกอริยบท จำเอาไว้พี่อยู่อาจารย์พี่รู้ดีที่สุด รู้ดีที่สุดรู้ดีกว่าใคร ทุกวันนี้ หิวข้าวก็ลงมากินสิใบเตย เธอไม่ต้องมาส่งปืนส่งอะไรให้ฉันนะ ด้วย ไม่ต้องมาส่งของขวัญอะไรให้ฉันมากมายนะเอา อะไรนะ เอาเงินฉันไปซื้อของขวัญมาให้ฉัน ซื้อแล้ว4 อย่างไปเลย ซื้อมาแล้วไข่พะโล้ จับฉ่ายผัดผักที่น้องชอบกินแล้วก็ อะไรอีกอย่างหนึ่งก็กะเพราหมูสับ ไม่หนาวนะ ไม่เจละจ้ะไม่เจละจ้ะ <coughs> ขี้เกียจเดินไปจ้ะร้านเจเดินไปจ้า ไม่เป็นไรครับ ยืน ถ้าการพูดความจริงแล้วมันจะต้องติดคุกนะก็ติดไปตามนั้นแหละไม่มีปัญหาอาจารย์เขาพูดอยู่ ถ้าการที่พูดความจริงแล้วมันต้องติดคุกมันจะต้องตุยนะก็ให้มันเป็นอย่างนั้นไปไม่เป็นไร ถ้าวิบากกรรมที่ทำมาไอ้ถ้า วิบากที่จะต้องติดคุกถ้าจะต้องตุยมันก็ต้องได้รับหนีไม่พ้นครับจำเอาไว้ เหมือนที่มีพระสูตรหนึ่งที่พระพุทธเจ้าอ่ะ <coughs> ที่พระพุทธเจ้าไปรักษาคนที่เป็นไข้ทรพิษเนาะตอนนั้นเนาะ แล้วก็มีพระถามว่า พระองค์ไม่กลัวติดไข้ทรพิษเหรอมันเป็นไข้มันเป็นโรคติดต่อเนาะมันเป็น เกี่ยวน่าจะเป็นไข้ทรพิษนะถ้าจำไม่ผิดนะพระองค์ไม่กลัวไข้ทรพิษพวกนี้เหรอ พระองค์บอกว่า ถ้าเราทำกรรมมา หนียังต่อให้ไม่อยู่ตรงนี้หนียังไงมันก็ไม่พ้นแต่ถ้าเราไม่ได้ทำกรรมนั้นมานะ ต่อให้เราอยู่ตรงนี้ต่อให้เราไปสัมผัสคนเหล่านั้น ฉันใดเราก็ไม่เป็นแน่นอนเพราะว่าเราไม่ได้ทำวิบากนั้นมาเห็นปะ เห็นปะล่ะ พระสูตรมันก็บอกอยู่ เพราะฉะนั้นเหมือนกัน ที่อาจารย์บอกเมื่อวานนะอาจารย์ไปเดินคนเดียวอะไรได้หมดถ้าคนมันจะทำร้ายอาจารย์เนี่ยวิบากนะหนียังไงก็ไม่พ้น ต่อให้อยู่คนเป็นร้อยเป็นสิบนะมันก็สอดแทรกเข้ามาทำร้ายอาจารย์ได้อยู่ดี ตามเหตุตามปัจจัย อย่างเพิ่งแกะเมื่อวานนี้พี่นั่งแกะตั้งนาน กรรมอ่ะ สวัสดีครับกรรมอ่ะ มัน แล้วมันส่งผลในสามอย่างเอ้ยในสามเวลานะสามช่วงเวลาก็คือปัจจุบันถัดต่อไปแล้วถัดต่อไปอีก ไม่ต้องกลัวหรอกใครทำอะไรไว้อ่ะบางทีมันไม่ได้ตอนนี้หรอก มันอาจจะไปโอ้ย พี่ฟังแล้วแบบว่า รู้เลยอ่ะอยู่ใกล้อาจารย์มากอ่ะจนแบบเดี๋ยวนี้แบบโหจะทะลุแล้วเนี่ยไม่ใช่บรรลุนะจะทะลุแล้วเนี่ยอยู่ใกล้อาจารย์มาก ฟังทุกวันอาจารย์พูดให้ฟังทุกวัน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  เข้าใจแก่นเลย คนยิ่งอยู่ใกล้นะโอ้โหสุดยอด เวลาอาจารย์สอนทะลุธรรม ได้เลยครับได้เลยครับ ไปเลยจ้าใบเตยไปเลยจ้าไปเลย ไปเลยจ้าไม่ได้ว่าอะไรนะจ๊ะ
รู้จักอาจารย์ได้ยังไงเล่าไปแล้วนี่ เล่าไปแล้วผมมารู้จักอาจารย์ได้ก็เพราะว่าใน TikTok นี่แหละ เริ่มต้นจากการที่อาจารย์เนี่ย <laughs> ผมเจออาจารย์ผมขึ้นไมค์เลยผมขึ้นไมค์คุยกับอาจารย์เลยนะครับว่า ผมถามอาจารย์ว่าสิ่งที่พระเจ้าตรัสรู้อ่ะสิ่งที่พระเจ้าสอนคืออะไร อาจารย์ก็อธิบายอริยสัจสี่ให้ฟังนะครับผมก็เอามาใคร่ครวญตามแล้วมัน เราเห็นตามความเป็นจริงได้อะว่าสิ่งที่อาจารย์สอนสิ่งที่อาจารย์อธิบายอะแล้วมันแบบมันตรงกับชีวิตเราที่มันเข้ากับอริยสัจสี่ได้จริงๆอะก็คือทุกข์ใช่ไหมเหตุเกิดของทุกข์ความดับไม่เหลือของทุกข์และทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์เราสามารถเข้าใจตามได้เราสามารถเข้าใจตามได้แล้วมันซึ้งในสิ่งที่แบบเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ มนุษย์ควรรู้เป็นอย่างแรกนะอริยสัจสี่อ่ะเกิดมาสิ่งที่เราควรรู้เลยอ่ะก็คืออริยสัจสี่เนี่ยแหละเพราะอะไรเพราะมันเป็นเรื่องของความทุกข์เราเกิดมาพร้อมอะไรเราเกิดมาพร้อมขันธ์ห้าซึ่งมันก็คือกองทุกข์ทั้งห้าถูกปะเราเกิดมาเนี่ยเราเจออะไรบ้างเราเกิดมาเราต้องเจอความแก่เราเจอความแก่จริงไหมเนี่ยเราเกิดมาเราแก่ขึ้นทุกวันแม้แต่เด็กที่กำลังจะโตขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่เขาจะมีความเสื่อมทำลายรูปลักษณ์เก่าที่เป็นเด็กและสร้างรูปลักษณ์ใหม่ขึ้นมาเนี่ยมันเสื่อมอยู่ตลอดเวลาเจอความเสื่อมยังเจอแล้วเนี่ยความเสื่อมเป็นทุกข์แล้ว ความตายเป็นทุกข์ไหมความตายมันก็เป็นทุกข์เพราะว่าอะไรเราต้องพลัดพรากจากสิ่งที่เป็นที่รักที่พอใจเนี่ยเป็นทุกข์เห็นปะเราเจอความตายหลายคนไม่อยากตายเนี่ย ได้ประสบพบเจอกับสิ่งที่ไม่เป็นที่รักที่พอใจเป็นทุกข์ยังเป็นทุกข์แล้วเราเกิดมาพร้อมกับเราต้องเจอกับ ความโศกความล่ำไรลำพันธ์ความไม่สบายกายความไม่สบายใจคิดดูดีๆมันเป็นแบบนั้นจริงไหมความคับแค้นใจที่เกิดขึ้นกับเราอ่ะมันเกิดขึ้นกับเราตลอดไหมแล้วสิ่งเหล่านี้เป็นทุกข์จริงไหม ก็ต้องมานั่งคิดถูกปะเนี่ยความทุกข์ทั้งนั้นแล้วถ้าเราเกิดมาเรามีความปรารถนาปะเรามีความอยากได้อยากมีอยากเป็นอยู่แล้วถูกปะแล้วถ้าเราปรารถนาสิ่งใดแล้วเราไม่ได้ในสิ่งนั้นเราเป็นทุกข์ไหมเนี่ยความทุกข์เห็นไหมเนี่ยพอเราแบบเราสามารถเข้าใจตามที่อาจารย์อธิบายได้อย่างเงี้ย แต่จริงๆอาจารย์อธิบายเรื่องยกตัวอย่างเรื่องรถเรื่องอะไรอย่างงี้นะแต่ว่าเราเอามา คิดตามแล้วอาจารย์ก็สอนอยู่เรื่อยๆใช่ป่ะเรื่องพวกเนี้ยว่ามันเป็นทุกข์ยังไงเกิดมาเป็นทุกข์ยังไงเสื่อมแก่มันเป็นทุกข์ยังไงตายไปเป็นทุกข์ยังไงถูกไหมเพราะฉะนั้นพอเราสามารถเข้าใจตามได้อะมันทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยเนี่ยมันคือความทุกข์ว่ะแล้ว เนี่ยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์คืออะไรการเกิดไงเราเกิดมันเป็นเหตุให้เกิดทุกข์เพราะทำไมเราถึงเกิดอ้าวก็เรามีความอยากถูกป่ะเรามีความอยากเราเลยมีอุปทานในการสร้างภพสร้างชาติต่อมาเราเลยเกิดขึ้นมาไงอ้าวแล้วทำไมเราอยากอ่ะเพราะเรามีอวิชชาเรามีความไม่รู้ในอริยสัจสี่ไง พอเราเห็นเหตุที่มันทำให้เกิดความทุกข์แล้วเนี่ย มันเลยทำให้เราอ่ะอยากออกจากความทุกข์นี้เราอยากออกจากความที่มันคงทนสภาพเดิมไม่ได้เราก็เลยอยากออกจาก อยากเข้าถึงความดับไม่เหลือของทุกข์พอเรารู้แล้วว่ามันเป็นทุกข์อ่ะเราก็อยากออกจากความทุกข์ถูกไหมแล้วเราใช้อะไรในการดับทุกข์ไป เราเห็นอ่ะความดับไม่เหลือของทุกข์แล้วใช่ป่ะ เราจะเห็นว่าวิธีในการดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ก็คือมรรคมีองค์8แต่ทีเนี้ยมันรวบยอดมาได้เนี่ยมรรคมีองค์8รวบมาเป็น3เป็น3ก็คือศีลสมาธิปัญญาถูกไหมแล้วมันรวบออกมาเป็น2ก็คือสมถะวิปัสสนาถูกไหมเสร็จแล้วมันรวบมาเป็น1ก็คืออานาปานสติไงทีนี้ความดับไม่เหลือของทุกข์มันจะเกิดขึ้นมาได้ไงก็ต้องใช้มรรคมีองค์8ไปดับก็ต้องใช้อะไรอานาปานสติก็กลับมาที่ลมหายใจอย่างที่พูดไปเมื่อกี้ก็คือสติอ่ะมันจับได้ทีละอย่างถูกป่ะพุทโธพุทโธมันจับได้ทีละอย่างเพราะฉะนั้นแล้วถ้าเราเอาสติไปจับอยู่กับความทุกข์ มันก็จะเป็นทุกข์ถูกป่ะเพราะอะไรเรารู้ทุกข์ไงเรามีสติอยู่กับความทุกข์เราไปยึดมั่นถือมั่นในความทุกข์นี้เนี่ยความทุกข์แต่ถ้าเราไม่เอา ตัวเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในความทุกข์เราเอาความยึดมั่นถือมั่นไปอยู่ที่ไหนไปอยู่ที่ลมหายใจลมหายใจเข้าพุทออกโธเข้าพุทออกโธมันจะเป็นทุกข์ได้ไหมมันก็เป็นทุกข์ไม่ได้เพราะอะไรเพราะมันอยู่กับลมหายใจไงพุทโธพุทโธอานาปานสติเนี่ยทางดำเนินให้ถึงความดับไม่เหลือของทุกข์ง่ายไหมจบ ทีนี้พอเข้าใจแล้วอ่ะเราก็แบบศรัทธาในตัวอาจารย์ว่า เขาอ่ะสามารถเอาธรรมะมันเป็นธรรมะที่เราไม่เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนมันเป็นธรรมะที่ไม่เคยมีใครมาอธิบายในมุมแบบนี้ไม่เคยมาเล่าในแบบนี้ให้เราฟังแล้วมันทำให้ผมศรัทธาในตัวอาจารย์มากแล้วยิ่งศรัทธาไปกว่านั้นคือพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับเลยทำให้ผม กลับมา จริงเรื่องเนี้ยก็คือทำให้ผมกลับมาแบบถือเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นรัตนะอันสูงสุดเป็นที่พึ่งอันสูงสุดนั่นเองนะครับ อธิบายยาวเลยเหนื่อย ยังไม่ได้น้ำพริกแล้วครับยังไม่ได้น้ำพริกติดต่อไปที่ ช็อปนะติดต่อที่ช็อปเลยเป็นโรคนอนไม่หลับตั้งแต่ฟังอาจารย์นอนหลับตลอดตามเวลาเลยเยี่ยมอนุโมทนาด้วยนะครับกลัวคนจ้องปองร้ายอาจารย์ แน่นอน แต่อาจารย์บอกเลยนะว่า มันเป็นที่เหตุปัจจัยเนาะถ้าเกิดว่าเหตุปัจจัยมันยังไม่ถึงพร้อมอย่างเงี้ยมันก็ไม่ทำมันอันตรายอะไรมันก็ทำอะไรเราไม่ได้นะครับ สวัสดีครับสอนให้เห็นความเป็นจริงใช่สวัสดีครับ รู้เข้าใจยอมรับมันก็จะไม่ทุกข์ถูกต้องเราต้องยอมรับตามความเป็นจริงด้วยนะว่าเฮ้ยมันเป็นเช่นนี้แหละ set up speed -2 <laughs> เดี๋ยวผมพูดเร็วไปใช่ไหม <laughs> บางคือพอผมพูดช้าแล้วก็นะเอาลองไปกอกลับเอาดูนะครับแอดแลบช่วยบอกทีคนไม่อยาก ช่วยบอกคนที่ไม่อยากเกิดมาเลยหน่อยครับบอกเรื่องอะไรฮะ สาธุฟังธรรมแล้วสบายใจใช่ฟังธรรมแล้วเราสบายใจเราปล่อยวางได้เนาะ มันทำให้ทุกข์เราน้อยลงจริงๆนะถ้าเราเอาหมวดธรรมหมวดวินัยของพระพุทธเจ้ามาปรับใช้กับชีวิตเราอ่ะคือเราบางที เราไม่จำเป็นจะต้องไปรู้ข้ออรรถไม่ใช่ไม่จำเป็นต้องรู้หมายถึงว่าไม่จำเป็นที่จะต้องศึกษาทั้งหมดอ่ะ เราศึกษาในส่วนที่แบบเราสามารถหยิบมาใช้อ่ะหยิบมาใช้ให้เหมาะสมกับเราอ่ะคือแต่ละคนมีเหตุปัจจัยไม่เหมือนกันถูกปะเราก็หยิบหมวดธรรมหมวดวินัยที่เหมาะสมกับเราอย่างเงี้ยเอาไปใช้ในชีวิตประจำวัน มันแล้วเรายอมรับตามความเป็นจริงได้อ่ะความทุกข์มันจะลดลงมันจะความทุกข์มันจะน้อยมากน้อยแบบ น้อยอ่ะ <laughs> ไม่รู้ทุกวันนี้ผมก็ยังไม่รู้เลยว่าผมจะต้องไปทุกข์กับอะไรเพราะว่า มันก็เป็นเช่นนั้นเองอย่างเงี้ยมันก็เป็นเช่นเนี้ยแล้วเราจะต้องไปทุกข์กับอะไรเราจะต้องไปยึดมั่นถือมั่นกับอะไรเหรอในร่างกายนี้มันก็ไม่ใช่ของเรามันก็ไม่ได้มีตัวมีตนของมันคือมันมีตัวตนแต่มันไม่ใช่ของเรามันไม่ได้มีใครเข้ามายึดไม่ได้มีใครมาเป็นเจ้าของเราเองก็ไม่ใช่เจ้าของมันมันเกิดขึ้นมันตั้งอยู่ตอนเนี้ยแล้วเดี๋ยวมันจะต้องดับไปตามเหตุตามปัจจัยไม่ได้เราอ่ะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องอะไรกับเหตุปัจจัยนั้นเลยมันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเกิดขึ้นเสื่อมแก่ทำลายตายไปแค่นั้นเรามีเหตุปัจจัยอะไรกับมันไม่มีเราแค่หลงยึดเฉยๆว่าเนี่ยมันเป็นเราแค่นั้นเลย